สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ อุทยานคนดี โดยอาจารย์อารีฟีน เจ๊ะสมัน
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان ودعا بدعوته إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความจำเริญและความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบกับท่านพี่น้องที่รับชมแล้วก็รับฟังรายการวิทยุเสียงอิสลามทุกๆท่านนะครับรายการของเราในขณะนี้ก็คือ อุทยานคนดีนะครับซึ่ง ผมทำหน้าที่ในการพูดคุยกับท่านพี่น้องนะครับ เป็นประจำอยู่แล้วนะครับในชื่อรายการนี้แหละครับแล้วก็ในครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับแล้วก็ในเรื่องราวที่เรากำลังพูดถึงอยู่เป็นหัวข้อหลักของเราก็คือว่าการดำเนินชีวิตแบบผู้ศรัทธาหรือว่าอิสลามกับการดำเนินชีวิตนั่นเองนั่นหมายความว่าเราเป็นมุสลิมเนี่ยแหละครับเราจะดำเนินชีวิตยังไงปฏิบัติตัวยังไงให้มันถูกต้องซึ่งแน่นอนฮะมันต้องเรียนรู้มาก่อนต้องเรียนรู้ตามหลักการของศาสนาตามขั้นตอนตามระบบของมันเราคงไม่ได้นึกเองนะว่ามันจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ถึงจะถือว่าดีถึงจะถือว่าแจ๋วถึงจะถือว่าเหมาะสมมันไม่ใช่นะครับ ผมเน้นย้ำกับท่านพี่น้องมาโดยตลอดว่าเรื่องราวของศาสนามันไม่ใช่เป็นเรื่องราวที่เราทึกทักเอาเองหรือเรานึกคิดขึ้นมาเองเปล่าครับมันเป็นเรื่องราวที่เราได้รับการบ่มเพาะขึ้นมาได้รับการเรียนรู้ขึ้นมาแล้วเราก็เอามาปฏิบัติพระอิสลามกับการดำเนินชีวิตนั่นก็คือรูปแบบในการดำเนินชีวิตที่เอาอิสลามมาใช้นั่นเองเอาอิสลามมาใช้เมื่อวันนี้เราเป็นมุสลิม การที่เราจะได้รับความสำเร็จแล้วก็ต้องเอาครรลองเอารูปแบบของอิสลามมาใช้เราจะไม่ไปอิงไปดูไปเลียนแบบวิถีชีวิตการปฏิบัติตัวของบรรดาดาราคนดังหรือว่าใครก็แล้วแต่ที่ได้รับการยอมรับที่ไม่ใช่มุสลิมแล้วก็ไม่ได้อยู่ในหลักการเดียวกันกับเราเนี่ยอันนี้ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเขาจะสำเร็จขนาดไหนเขาจะมีเงินมีทองมากขนาดไหนเพราะบางทีมันเกิดความรู้สึกเหมือนกันนะเอ๊ะคนไม่ใช่มุสลิมทำไมเขารวยเอารวยเอาไอ้คนที่เป็นมุสลิมเราก็บอกว่าเรามีหลักการและปฏิบัติตัว ทำไมเรายังจนอยู่แต่ถ้าพี่น้องต้องดูอย่างนี้นะครับว่าไอ้ความจนความรวยเนี่ยมันไม่ได้เป็นตัวชี้วัดนะว่าใครจะได้เข้าสวรรค์ คนรวยก็ไม่ได้หมายความว่า จะได้เข้าสวรรค์ถึงแม้ว่าคนรวยจะเป็นมุสลิมด้วยซ้ำนะครับถ้าหากว่ายังเป็นคนที่ฝ่าฝืนเป็นคนที่ดื้อดึงต่อหลักการของอัลลอฮ์ไม่ก็อาจจะยังไม่มีโอกาสได้เข้าสวรรค์อยู่ดีนั่นแหละกับไอ้คนจนที่ เคร่งครัดหลักการศาสนาอยู่ในครรลองของศาสนาก็มีโอกาสได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะนั้นความต่างมันอยู่ตรงนี้อยู่ตรงที่ว่าใครอีหม่านมากกว่ากันใครศรัทธามากกว่ากันใครทำความดีมากกว่ากันวันนี้เนี่ยเราจึงแข่งขันกันครับแข่งขันในเรื่องอะไรอ่ะแข่งขันในเรื่องของการทำความดีแข่งขันกันในเรื่องของการปฏิบัติตัวให้อยู่ในหลักการของศาสนามากที่สุดไม่ต้องไปแข่งกันรวยหรอกครับเพราะว่าริสกีเนี่ยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับพวกเราทุกคนอยู่แล้วแต่มากน้อยก็แตกต่างกันไป แต่ริสกีที่สำคัญมากๆก็คือว่าการที่เรายังมีชีวิตอยู่แล้วสามารถทำหน้าที่ของการเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้นั่นแหละครับถือว่าเป็นความโปรดปรานอันยิ่งใหญ่เป็นริสกีที่ เราอยากได้อยู่แล้วนะครับ เอาละครับมาต่อเนื่องกับครั้งที่แล้วเนี่ยผมเกริ่นนำไปในเรื่องแรกเลยของการเป็นผู้ศรัทธาที่อยู่บนครรลองรูปแบบของการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องตามหลักการศาสนาก็คือการที่เรานั้นทำอะไรก็แล้วแต่ ตระหนักเสมอคิดเสมอว่าผลของการกระทำนั้น ที่มันจะเกิดขึ้นตามมาเนี่ยมันจะเป็นยังไงเขาเรียกคิดก่อนทำนั่นเอง ประการที่2ครับวันนี้ ก็คือเรื่องของการเขาเรียกกัสมุนกอยนะครับกัสมุนกอยหรืออัลอิอฟาอานินนาสหมายถึงการที่เรานั้น ไม่โกรธง่ายไม่โมโหง่ายข่มโทสะให้ได้ควบคุมอารมณ์ให้อยู่แล้วก็ให้อภัยคนเยอะๆนะครับ ยากนะ ถ้าจะว่าไปแล้วนะครับเพราะว่า ถ้าพี่น้องสังเกตดูในโลกปัจจุบันเนี่ย คนเนี่ยค่อนข้างจะเป็นคนที่ฉุนเฉียวง่ายโมโหง่ายแล้วมีเรื่องมีราวมากมายโดยการขาดการยับยั้งชั่งใจ เราจะเห็นว่ามีการทำร้ายร่างกายกันมีการฆ่ากันตายมีการ ตีรันฟันแทงกันไม่เว้นแต่ละวันนะครับ แล้วพอถูกจับได้สิ่งหนึ่งที่จะเป็นคำพูดที่เขาจะพูดกันอยู่เสมอๆก็คือว่าบันดาลโทสะ ควบคุมตัวเองไม่อยู่ขออภัยขอโทษอย่าให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับใครอีกเลยซึ่งมันเป็นปลายเหตุแล้วครับปลายทางแล้วแต่ต้นทางของมันก็คือการที่เราจะต้องควบคุมตัวเองให้ได้เพราะอิสลามจึงสอนให้เราเป็นคนที่รู้จักในการที่จะให้อภัย ไม่มีใครทำถูกทุกเรื่องนะครับแล้วก็ไม่มีใครที่จะทำให้เราสบายใจได้ทุกเรื่อง ก็อาจจะมีบางคนทำให้เราสบายใจยิ้มแย้มแจ่มใสเราก็มีความสุขอัลฮัมดุลิลละห์ขอบคุณต่ออัลลอฮ์แต่ก็มีบางคนครับพูดจาไม่เข้าหูเราบ้างทำไม่ถูกใจเราบ้าง เห็นต่างกับเราบ้าง อย่าไปถือโทษโกรธเคืองกันนะครับอย่าไปเป็นคนโมโหง่ายนะครับไอ้โมโหนะโมโหได้เพราะเรื่องปกตินะถ้าจะบอกว่ายิ้มอย่างเดียวเลยใครจะตีหัวเราเราก็ยิ้มอย่างนี้มันก็เข้าข่ายเราจะเป็นคนสติไม่ดีแล้วแหละครับเป็นคนบ้านะเพราะฉะนั้นคนที่เป็นคนปกติมันก็มีอารมณ์แบบนี้แหละครับนะมีอารมณ์ รักมีชอบมีโกรธมีหลงมีฉุนเฉียว มีการให้อภัยนี่คืออารมณ์โดยธรรมชาติของมนุษย์อยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราเอาอิสลามมาใช้นั่นเองครับเมื่อเราโกรธ อิสลามสอนกับเราว่ายังไงเมื่อเราโมโหอิสลามสอนกับเราว่ายังไงเมื่อเราไม่สบายใจไม่พอใจอิสลามสอนกับเราว่ายังไงซึ่งเราจำเป็นที่จะต้องเป็นคนที่เขาเรียกคิดบวกให้เยอะคิดบวกให้เยอะก็คือคิดในทางที่ดีอย่าถือโทษโกรธเคืองอย่าถือสาอย่าหาความกับคนรอบข้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ใกล้ชิดกับเราคนในครอบครัวเราคนที่เป็นเพื่อนเราคนที่อยู่ในสังคมเรานะครับเพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักในการที่จะวางตัวแล้วก็รู้จักในการที่จะให้อภัยโดยเฉพาะคนใกล้ชิดเราเนี่ยนะครับคนในครอบครัวก็แล้วกันส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอารมณ์เราจะฉุนเฉียวกับคนในครอบครัว โดยง่ายก็เพราะว่าเราถือว่าเป็นคนคุ้นเคยนั่นเองเป็นคนคุ้นเคยอาจจะเป็นสามีภรรยาพูดจาไม่เข้าหูมีการทะเลาะเบาะแว้งมีการโต้เถียงแล้วก็ไม่พอใจบางคนด่ากันเลยนะฮะในบางครอบครัวเขาด่ากันเลยนะอันนี้สะท้อนอะไรรู้ไหมครับ สะท้อนถึงการไม่เอาศาสนามาใช้จะบอกไม่มีศาสนาเลยก็กระไรอยู่นะครับ เพราะว่าทุกคนก็เป็นมุสลิมนั่นแหละครับแต่ว่าเวลาชัยฏอนมันครอบงำเวลามันโกรธเนี่ยชัยฏอนมันทำหน้าที่เต็มที่นะครับเวลาโมโหเนี่ยมันเหมือนกับการจุดกองเพลิงขึ้นมาเพราะฉะนั้นชัยฏอนมันก็ต้องพยายามเอาฟืนไปใส่เพิ่มเข้าไปเอาน้ำมันไปราดมันก็เกิดความโกรธแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าคุมสติไม่อยู่คุมอารมณ์ไม่อยู่เนี่ยปัญหาตามมาอีกเยอะแยะเลยทีเดียวอย่างสามีภรรยาเนี่ยถ้าทะเลาะกันบ่อยๆทะเลาะกันมากๆสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาคือการหย่าร้างครับสุดท้ายแล้วมันคุมตัวเองไม่อยู่ก็จะกลายเป็นฉันหย่าเธอแต่ประโยคนี้คงไม่ได้พูดแล้วล่ะครับจะเป็นประโยคที่ดูหยาบกว่านี้เพราะว่าถ้าจะมาฉันหย่าเธอเนี่ยมันดูสุภาพเกินไปแต่ว่าจะยังไงก็ตามมันก็คือนำมาซึ่งการหย่าร้างนั่นเองเพราะฉะนั้นปัญหาต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นแบบนี้ได้แต่ถ้าหากว่าเราเอาอิสลามมาใช้คุมตัวเองให้อยู่ครับ คุมตัวเองให้อยู่ระมัดระวังที่จะไม่พูดจา แบบไม่ทันคิดเนี่ยนะครับแล้วก็จะได้ไม่มีคำพูดที่จะมาบอกว่า บันดาลโทสะคืออย่าให้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันมามีอิทธิพลเหนือความคิดของเราต้องควบคุมตัวเองให้ได้ครับไม่ได้หมายความว่า ไม่โกรธไม่ได้หมายความว่าไม่รู้สึกอะไรเลยนะเป็นคนชินชาเป็นคนตายด้านไม่ใช่ครับรู้สึกโกรธแต่ควบคุมตัวเองให้ได้ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เตือนนะครับเวลามีคนมาถามท่านนบีว่า อะไรที่มัน <coughs> ดีที่สุดควรจะทำยังไงนะไอ้เรื่องของความโกรธเรื่องของอะไรเนี่ยท่านนบีก็ลาตักดอบลาตักดอบลาตักดอบ3 ครั้งด้วยกันเน้นย้ำในเรื่องเหล่านี้เพื่ออะไรครับเพื่อให้รู้ว่าธรรมชาติของมนุษย์มันมีเรื่องนี้อยู่ แต่ว่าในขณะเดียวกันในฐานะที่เป็นผู้ศรัทธาเนี่ยเราต้องควบคุมตัวเองให้ได้ด้วยการไม่โกรธง่ายไม่โมโหง่ายไม่ฉุนเฉียวง่าย แล้วถ้าหากว่าโกรธโมโหการกระทำของคนที่เราเอง คือไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้น ก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องไปถือสาเอาความจะต้องไปด่าจะต้องไปทำร้ายร่างกายจะต้องไป โวยวายซะจนกระทั่งว่ากลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตขึ้นมา ท่านนบีได้สอนให้เราเป็นคนที่ให้อภัยด้วยนั่นเอง ในอัลกุรอานอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสเอาไว้นะครับในซูเราะห์อัลอารอฟอายะห์ที่199พระองค์บอกว่าคุซินอัฟวะวะมุรบิลอุรฟิวะอาริดอานินจาฮิลีน ท่านจงยึดการให้อภัย และจงใช้กันให้ทำความดีและจงออกห่างจากบรรดาคนที่เขลาทั้งหลาย ท่านอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกถึงขั้นตอนนะครับในการปฏิบัติตัว เวลาอยู่ร่วมกับคน เหตุการณ์เหล่านี้เราหนีไม่พ้นแน่นอน อัลลอฮ์บอกว่าจงยึดการให้อภัย นั่นหมายถึงให้อภัยกันให้มากๆให้อภัยกันให้เยอะๆไม่มีใครทำถูกใจเราไปทุกเรื่องครับ มีหลายเรื่องราวที่เราเองก็ทำแล้วชาวบ้านเขาก็ไม่พอใจก็มีเพราะฉะนั้นถ้าต่างฝ่ายต่างคิดว่าถ้าอย่างนั้นให้อภัยเขา ให้อภัยเขาให้เยอะๆให้อภัยให้มากๆและใช้กันในสิ่งที่ดีแล้วถ้าหากว่าไปเจอใครก็ตามที่มันทำแล้วไม่ถูกใจเราแล้วเราคิดว่าเราเนี่ยเข้าใจมากกว่าเขาในขณะที่เขาอาจจะไม่เข้าใจหรือรู้เท่าไม่ถึงการก็พยายามมองข้ามและให้อภัยคิดบวกนะครับคิดบวกแล้วเราจะอยู่ในสังคมนี้อย่างมีความสุขอย่างไม่เครียดนั่นเองเพราะคนที่เอะอะอะไรก็โวยวายเจออะไรหน่อยก็คิดมากเจออะไรหน่อยก็ไม่สบายใจเจออะไรหน่อยก็โวยวาย มันจะบ้าเอานะครับ <laughs> จะเป็นคนที่ไม่สามารถจะอยู่ในดุนยานี้โดยรอดปลอดภัยเพราะฉะนั้นอย่าลืมครับการอยู่ในโลกดุนยาใบนี้เนี่ยมันจะต้องผ่านสิ่งต่างๆเหล่านี้ในบางหะดีษท่านนบีก็บอกนะครับว่าเวลาเราอยู่ร่วมกับคนอื่นเนี่ยนะครับมันก็จะมีสิ่งที่ทำให้เราไม่สบายใจท่านนบีก็บอกว่าคนที่อยู่ร่วมกับสังคมโดยทั่วไปและอดทนต่อพฤติกรรมของคนในสังคมได้ท่านนบีถือเป็นอันมุมินุนกอวีนะครับก็คือมุมินที่แข็งแรงนั่นเองมุมินที่แข็งแรงเพราะฉะนั้นคำว่าแข็งแรงเนี่ยไม่ได้แปลว่าร่างกายแข็งแรงอย่างเดียวมันหมายถึงสภาพจิตใจที่สามารถรับพฤติกรรมของคนรอบข้างได้เพราะนั้นเราถึงถือว่าไอ้วุฒิภาวะทางอารมณ์หรือการควบคุมตัวเองในการรู้เรื่องกาลเทศะนี่เป็นสิ่งสำคัญนะครับในการอยู่ร่วมกับสังคมฉลาดอย่างเดียวเนี่ยอยู่กับสังคมลำบากนะครับเพราะบางทีมันไม่รู้วิธีการปฏิบัติตัวนั้นฉลาดด้วยอยู่ร่วมกับสังคมด้วยนะครับก็คือการปฏิบัติตัวได้ถูกต้องด้วยนั่นคือสิ่งที่ คนทั่วไปเขาต้องการเพราะฉะนั้นอิสลามจึงสอนกับเรานั่นเองว่าต้องรู้จักการให้อภัยและถ้าหากว่าใครก็ตามที่ปฏิบัติตัวไม่ดีทำไม่ดีกับเราเนี่ยก็ออกห่างเขาซะนะครับในอัลกุรอานหลายอายะก็บอกเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับว่าถ้าอย่างนั้นก็ทางใครทางมันนะคุยกันไม่รู้เรื่องกันทางใครทางมันไม่ต้องมาโกรธกันไม่ต้องมาโมโหกันเพราะอะไรเพราะไอ้สิ่งที่เรา อยากให้เขาเป็นเนี่ยบางทีเขาก็เป็นไม่ได้หรือเขาไม่เข้าใจที่แล้วก็ไม่พร้อมที่จะเป็นเนี่ยนะครับเราก็จะได้ไม่ต้องเครียด นะเราก็จะได้ไม่ต้องโมโหกันก็เอาละก็เดี๋ยวมีโอกาสค่อยว่ากันใหม่นี่แหละครับอยู่กันในสังคมต้องอยู่แบบนี้ครับไม่ใช่อยู่แบบจ้องจับผิดไม่พอใจก็โต้ตอบกันไม่พอใจก็เอาไปโพสต์นะเดี๋ยวนี้เขาต้องเอาไปโพสต์ทางสื่อนะ ทางสื่อดีเยอะมากนะครับเดี๋ยวนี้ใช้วิธีการภาษาหยาบๆก็คือการด่ากันนั่นแหละครับด่าทางสื่อถึงจะไม่เอ่ยชื่อก็รู้ว่าใครเพราะคุณลักษณะมาเต็มเลยนะมาครบเลยบ้านอยู่ตรงนั้นตรงนั้นบ้านอยู่ติดกับฉันบ้านอยู่หน้าบ้านฉันพูดจาแบบนั้นแบบนั้นขับรถสีนั้นสีนั้นอะไรต่ออะไรมากมายคือคุณลักษณะมาเต็มไปหมดจนกระทั่งไม่ต้องเขียนชื่อก็รู้ว่าใครถ้าอย่างนี้ก็ไม่ต่างกันแหละครับกับการที่จะไปด่าเขาเพราะไอ้วิธีการด่าในปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้ไปยืนด่าแล้วล่ะครับมันเป็นการโพสต์ประจานซึ่งอิสลามก็ห้ามอยู่ดีนั่นเองเพราะมันคือความรับผิดชอบนะครับไม่ใช่ว่าเรา เปลี่ยนจากการใช้คำพูดมาเป็นตัวหนังสือแล้วเราจะทำยังไงก็ได้ยิ่งในปัจจุบันนี่เขาก็มีกฎหมายใช่ไหมครับกฎหมายในเรื่องของการหมิ่นประมาทในเรื่องของการควบคุมเดี๋ยวได้ข่าวว่าจะออกมาอีกหลายตัวอยู่เหมือนกันในการที่จะควบคุมพฤติกรรมความประพฤติของการนำเสนอข้อมูลต่างๆผ่านระบบอินเทอร์เน็ตซึ่งเราก็ต้องสอนลูกสอนหลานเราด้วยเหมือนกันนะครับยิ่งในปัจจุบันนี้ค่อนข้างอันตรายนะเพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้มันล้างสมองคนได้นะครับ กระแสต่างๆที่มันเข้ามาเนี่ยมันเปลี่ยนความคิดคนได้เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราไม่ ให้ศาสนาที่ถูกต้องไม่ให้ภูมิต้านทานที่ดีเนี่ยโอกาสที่ถูกเปลี่ยนถูกล้างสมองมีสูงยิ่งในปัจจุบันอันตรายนะครับเพราะว่าไอแนวความคิดที่จะไม่เอาศาสนาก็มีอยู่นะก็มีอยู่อย่าคิดว่ามันไม่สำคัญนะครับบางทีลูกหลานเราไปดูสื่อไปอะไรก็เกิดความรู้สึกว่าอิสลาม ก็คือศาสนานั่นแหละไม่เห็นจะจำเป็นอะไรเลยกับการมีชีวิตอยู่เราก็ถึงแม้ว่าเราจะไม่นับถือศาสนาอะไรเลยเราก็ยังมีชีวิตอยู่ได้เพราะในปัจจุบันมีเยอะนะพี่น้องลองฟังดูในการวิจัยต่างๆเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเขาเป็นคนไม่มีศาสนาไม่มีศาสนาก็จริงๆแล้วก็มีแหละนั่นแหละก็คือไอ้ศาสนานั่นแหละไอ้ศาสนาที่ไม่มีศาสนานั่นแหละก็คือไม่เอาอะไรสักอย่างนึงไอ้คำว่าไม่มีศาสนาเนี่ยมันก็คือการดำเนินชีวิตตามอำเภอใจโดยไม่มีกรอบไม่มีอะไรมาเป็นกฎเกณฑ์ของชีวิตซึ่งอย่างนี้ถ้าจะว่าไปแล้วนะครับมันเป็นวิถีชีวิตที่ไม่ใช่วิถีชีวิตของคนนะครับของคนเนี่ยจะต้องเป็นวิถีชีวิตที่อยู่ในกรอบอยู่ในกติกาอยู่ในรูปแบบที่ถูกต้องเพราะฉะนั้นในการอยู่ร่วมกันมันจึงเลี่ยงไม่ได้ละครับในการที่เราจะเจอคำพูดคำจาที่ไม่เข้าหูเราไม่สบายใจไม่สบอารมณ์แต่อิสลามสอนให้เราเป็นคนที่หนักแน่นนะครับเป็นคนที่หนักแน่นแล้วให้อภัยกันเยอะๆนะครับถ้าเราจะเตือนกันก็เตือนกันถ้าจะตำหนิกันก็ตำหนิได้ครับแล้วบอกเหตุผลให้หลักการกับเขาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันจะต้องมีวิธีการมันมีรูปแบบของการแนะนำของการบอกกล่าวแบบนี้อยู่ไม่ใช่ว่าเราอยากจะพูดอะไรก็พูดโดยที่ไม่สนใจความรู้สึกหรือไม่รู้กาลเทศะ นะครับเพราะบางทีเราไม่รู้ไอ้สิ่งที่เขาทำมาเนี่ยเขามีเหตุผลอะไรหรือบางทีเราก็ไม่รู้ในอนาคตเขาอาจจะกลายเป็นคนดีก็ได้ยกตัวอย่างนะครับอย่างที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้เข้าเมืองตออิฟถ้าพี่น้องยังจำกันได้เป็นประวัติศาสตร์ครับไปเมืองตออิฟเพื่อจะไปขอความช่วยเหลือไปประกาศศาสนาด้วยนั่นแหละก็หวังว่าในเมืองตออิฟเนี่ยนะครับจะได้ เป็นมุสลิมแล้วก็ให้การสนับสนุนท่านนบีในการประกาศศาสนาแต่มันผิดคาดครับมันตรงกันข้ามนั่นเอง สิ่งที่ท่านนบีเจอจากคนเหล่านี้เนี่ยนะครับก็คือการที่คนในหมู่บ้านนี้เนี่ยให้เด็กวัยรุ่นเนี่ยมายืน รอท่านนบีแล้วเอาก้อนหินขว้างท่านนบีจนกระทั่งนบีออกมาจากหมู่บ้านแห่งนี้ด้วยสภาพที่ หัวแตกนั่นแหละครับมีบาดแผลออกมามีเลือดไหลจนกระทั่งถึงเท้าเนี่ยมันเป็นภาพที่ สะท้อนให้เห็นว่าคนเหล่านี้เนี่ยเขาไม่พอใจท่านนบี แต่ถามว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งเป็นตัวอย่างสำหรับเราในเรื่องของการระงับความโกรธและให้อภัยกับคนที่ทำแบบนี้เนี่ยท่านนบีกับขอดุอาให้คนเหล่านี้นะครับอัลลอฮุมมักฟิรลิกอมีฟะอินนะฮุมลายะอะละมูน โอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ได้โปรดอภัยโทษให้กลุ่มชนของฉันด้วยเถิดขอพระองค์ได้โปรดอภัยโทษให้กับกลุ่มชนเหล่านี้ด้วยเถิดใช่กับชาวเมืองตออิฟด้วยเถิดฟะอินนะฮุมลายะอะละมูนเพราะพวกเขาเหล่านี้ไม่มีความรู้ไม่เข้าใจในสิ่งที่ฉันพูด และท่านนบีเองเนี่ยถามว่าเวลานบีขอดุอาเนี่ยนบีไม่ได้โทษใครเลยนะนบีโทษตัวเองกิลละตะฮีละตีในความอ่อนแอของฉันในการรู้เท่าไม่ถึงการของฉันนะเพราะนั้นเวลาเกิดเหตุการณ์อะไรก็ตามเนี่ยเราอย่าเพิ่งไปตีโพยตีพายนะฮะอย่าเพิ่งไปโวยวายอย่าเพิ่งไปว่าคนนั้นคนนี้ให้ดูกับตัวเราเองก่อนว่าเราทำถูกต้องแค่ไหนหรือว่ามันบกพร่องหรือเปล่าหรือมันยังไม่ดีพอสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะได้นำมาซึ่งการปรับปรุงนั่นเองและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาอยู่ในสังคมเนี่ยนะครับเราต้องระวังคำพูดเราต้องระมัดระวัง ในสิ่งที่มันเป็นการกระทำจากของเขาก็ดีจากของเราก็ดีนะครับเขาจึงมีสุภาษิตอยู่ไงครับว่าอยู่คนเดียวเนี่ยให้ระวังความคิดอยู่ท่ามกลางหมู่มิตรเนี่ยให้ระวังวาจาให้ระวังคำพูดนะอยู่คนเดียวต้องระวังความคิดนะเพราะบางทีบางคนเนี่ยนะครับคิดเรื่อยเปื่อยคิดไปคิดมาคิดจนกระทั่งว่าเกิดการตั้งภาคีกลายเป็นการทำชิริกต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาเรียกคิดจนฟุ้งซ่านแต่ว่าเวลาอยู่กับสังคมอยู่กับคนรอบข้างเราก็ต้องระวังคำพูดอีกเราต้องประเมินนั่นเองนะครับว่าเวลา ดูสังคมรอบข้างว่าถ้าเราพูดประโยคนี้ออกไปเนี่ยมันเหมาะไหมกับการที่จะพูดแบบนี้หรือ <coughs> เราอยู่กับคนที่อายุมากกว่าคนใช้คำพูดยังไงให้มันดูสุภาพคน อยู่กับเด็กๆควรจะพูดยังไงให้เขารับฟังเรานะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าคือแต่ละช่วงวัยเนี่ยมันก็มีระยะห่างของมันถ้าเราเป็นผู้ใหญ่มากเราไปพูดในส่วนที่มันเป็นผู้ใหญ่จนเกินไปบางทีเขาก็รับไม่ได้เขาไม่เข้าใจ หรือก็คุยกับผู้ใหญ่ถ้าเราไม่รู้จักให้เกียรติเขาเนี่ยเขาก็จะไม่ฟังเราอีกเหมือนกันเพราะนั้นตรงนี้จึงจะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับ จึงได้สั่งกับพวกเราว่าวะคอลิกินนัสบิคูลุกินฮะซานิน และจงอยู่ร่วมจงใช้มารยาทที่ดีจงปฏิสัมพันธ์กับผู้คนด้วยมารยาทที่ดีงามเพราะฉะนั้นถ้าเราอยู่ในดุนยานี้โดยไม่รู้กาลเทศะเราจะอยู่ยากแต่อยู่ในดุนยาเนี่ยต้องอยู่แบบ ถ้อยทีถ้อยอาศัยให้เกียรติซึ่งกันและกันตักเตือนกันได้แนะนำกันได้ถ้าทำผิดประการใด ขออภัยกันใครแนะนำเราต้องฟังไว้ก่อนอย่าเพิ่งต่อต้านอย่าเพิ่งปฏิเสธแล้วก็อย่าใช้กำลังในการตัดสินปัญหาที่เกิดขึ้นโมโหโกรธเป็นเรื่องปกติของมนุษย์แต่ในขณะเดียวกันอิสลามสอนวิธีการปฏิบัติตัวเอาไว้โดยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เตือนนะครับว่าไลซัชชะดีดุบิสสุรอะติอินนามัชชะดีดุลลซียัมลิกุนัฟซะฮูอินดันกอดับรอวาฮุมุสลิมุนนะครับท่านนบีบอกว่า ไม่นับว่าเป็นคนที่แจ๋วนะครับไอ้คนที่มันไปคว่ำคู่ต่อสู้ล้มคู่ต่อสู้ทำให้คู่ต่อสู้ไปนอนหมอบกับพื้นได้เนี่ยไม่ใช่แข็งแรงนะ อันนั้นถึงแม้ว่าจะร่างกายกำยำถึงแม้ว่าจะตัวใหญ่ถึงแม้ว่าจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยลงไปชักดิ้นชักงอกระเดวกระเดวได้กันนะฮะแต่ว่าท่านนบีบอกว่าอินนามัชชะดีดคนที่แข็งแกร่งคนที่แข็งแรงเขาวัดกันตรงนี้ครับยัมลิกุนับซะฮูอินดันกอดบควบคุมตัวเองได้ควบคุมจิตใจของตัวเองได้ในขณะที่โกรธเพราะอันนี้สำคัญมากๆนะครับเพราะว่าปัญหาที่เราเห็นอยู่ก็คือเวลาโกรธแล้วทำอะไรแบบขาดสติ ถ้ามีปืนก็ยิงชาวบ้านเขาตายมีมีดก็ฟันคนนู้นคนนี้เขานะครับเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันคือผลที่มันจะเกิดขึ้นจากการที่คนคนหนึ่งโกรธแล้วไม่คุมตัวเองให้ได้อิสลามจึงสอนให้เราเป็นคนที่ กูซินอัฟว่านั่นเองนะครับก็คือให้อภัยแล้วก็ รู้จักในการที่จะข่มตัวเองควบคุมตัวเอง แล้วก็ ระมัดระวังในพฤติกรรมต่างๆให้อยู่ในกรอบที่ถูกต้องนั่นเองนั้นท่านพี่น้องครับในการดำเนินชีวิตของคนที่เป็นมุสลิมหรือคนที่เป็นผู้ศรัทธาเนี่ยเราจึงปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าเราจะต้องอยู่ร่วมกับสังคมเขาแล้วก็ไอ้คำพูดคำจาการปฏิบัติตัวของคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นกับคนในบ้านซึ่งเป็นสังคมเริ่มต้นของเราหรือว่าคนที่อยู่รอบนอกซึ่งเป็นสังคมใหญ่ออกไปเนี่ยคนเหล่านี้เนี่ยนะครับก็อาจจะมีช่วงที่เราไม่พอใจเขาคำพูดคำจาที่ฟังแล้วไม่รื่นหูสำหรับเราให้เราพยายามในการที่จะคิดบวกแล้วก็พยายามที่จะหนักแน่นในการที่จะไม่ถือโทษโกรธเคืองเพราะนี่คือวิถีชีวิตหรือว่าวิธีการดำเนินชีวิตของคนที่เป็นมุสลิมนะครับเพราะนั้นเราจึงบอกแล้วว่าอิสลามสอนเราทุกเรื่องครับแม้กระทั่งการอยู่ร่วมกับสังคมแม้กระทั่งการควบคุมตัวเองในขณะที่พวกเรานั้นโกรธก็ฝากกับท่านพี่น้องเอาไว้นะครับว่าเมื่อเราต้องการที่จะมี การดำเนินชีวิตที่ถูกต้องก็คงจะต้องเอาอิสลามนั่นแหละครับมาเป็นรูปแบบหรือว่ามาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนั่นเองสำหรับวันนี้คงต้องฝากกับท่านพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวครั้งหน้าผมมาต่อให้นะครับสำหรับวันนี้ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์อารีฟีน เจ๊ะสมัน ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม